โดนละโดนโดนโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมันมันมันก็ได้นะ <laughs> skill นำครับ กระสุนตามครับ นี่ล็อกแล้วเรียบร้อยครับผม ยืนนิ่งๆให้พี่เข้าเป้าเต็มๆเรียบร้อยโอ้โหชีวิต คืออีกกระปิดหนึ่งอ่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูอาวุธสาย camper อันใหม่ขนาดใหญ่ Dune <laughs> นี่เลยครับผม Dune ครับ มันมาคู่กันกับเฮอริเคนนะเพราะว่าเฮอริเคนมันไม่มีขนาดใหญ่ไงมีแต่ขนาดกลางอันเดียว เป็นปืนที่ยิงระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรครับผมบินโค้งๆไป โค้งหาเป้าหมายนิดนิดนึง <laughs> แล้วก็ reload สิบ วินาทีครับผมแต่ว่าเฮ้ย เฮอริเคนมา reload แค่แปดวินาที เอ๊ะมันจะใช้คู่กันได้หรือเปล่า และยังไม่เฉพาะ Dune นะครับผมที่มาใหม่ นี่ด้วยโดรนโซล่า เอ่อ มันก็เพื่อเพื่อสาย camper เพื่อสาย sniper โดยเฉพาะเลยครับผม ว้าว คือถ้าเกิดเรายิงศัตรูที่ระยะ แปดร้อย เมตรขึ้นไป จะยิงแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแคมป์นะ แคมป์นะโอ้ยงี้ Ripper ก็ยิ้มด้วยนะ ยังไม่เท่านั้นครับผม ถ้าเกิดเรายิงศัตรูตัวที่อยู่ในระยะ แปดร้อย เมตรเนี่ย จะลดความต้านทานของศัตรูตัวนั้นลงไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย แคมป์คูณสอง และ <laughs> แคมป์คูณสาม คือถ้าเกิดเรายิงศัตรูที่อยู่ในระยะ แปดร้อย เมตรขึ้นไป เราจะได้โล่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โอ้โห นี่มัน นี่มันคือเป็นโดรนของ เอ้ย เป็นโดรนของ sniper โดยเฉพาะเลยนี่หว่า <laughs> จะเรียกแคมป์ไม่ได้สิ โอเค sniper ครับผม เพราะว่าเราใช้เจ้าโดรนตัวนี้กับเจ้า Ripper หรือปืนอะไรก็ได้นะ ที่ยิงศัตรูในระยะ แปดร้อย เมตรขึ้นไปได้ครับผม ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่าเจ้าปืนใหม่ขนาดใหญ่ Dune กับโดรนโซล่าเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผม ไปกันเลย ว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
ก็หวังว่าจะโอเคนะ อ่า แล้วมีโดรนครับ กรวบครับ อือหือนะมาแล้ว มาหาเราแหละ โอเค นี่ไง เรามีโล่จะจะจะโหเยอะไป เยอะไป ตัวนี้ครับ ตัวนี้สิ เออ จะเปลี่ยนเป้าไปตัวไหนก็ไม่รู้ เออ ชูบ อ้าวปลายครับ ก็คือบีมอก็ช้านะ เอาจริงๆก็ มันก็เดินช้าแหละ เอาไป จัดไป assist ครับ กรวบครับ ขอคิวแรกก่อน คิวแรกก่อน ตัวไกลๆตัวไกลๆนู่นเออ เฮ้ยกดผิดหรือว่าใครสิทธิ์ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับนี่เรามีสองรอบครับเรามีสองรอบครับ แหมและสองรอบนี้นะ ไป จัดไปอีกรอบหนึ่งครับ สลับไปเลยสลับไปเลยอย่างนี้เออก็ได้ <laughs> ได้ไหมโดนบ้างป่ะ ไม่โดนเลยนี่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 ครับ อ้าวหายไปอีกแล้ว ตัวนี้ต่อครับ เออเนอะเป็นแบบเป็นรอบๆอย่างนี้ผมว่าก็โอเคนะ ทีละสองทีละสองค่อยๆไป เราก็สามารถยิงต่อเนื่องได้ตลอดเวลาอ่าปึ๊บ ปึ๊บ ว้าวก็ก็ก็ได้ก็ได้เนี่ยแล้วดูคือแบบเฮ้ยไอ้ camper เนี่ยเป็นการเล่นที่ค่อนข้างแบบน่าเบื่อ <laughs> คือเราก็แบบมันเป็นปืนแคมป์ไงมันไม่ได้เป็น sniper นะ ปืนมันก็แบบว่าเรียบร้อย assist เออก็ยังดีปะ จัดไปครับ สองละลอกครับผม โดนละโดนโดนโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมันมันมันก็ได้นะ <laughs> โอเคมา โอ้ฮะเอาเอาฮือฮามาฮือฮามา โดนครับไม่ไม่โดนของเราเลยโดนของคนอื่นหมดเลย จัดไปครับผมไอ้นี่ก็จะหมดแล้วอ่ะมาตัวนี้ก็ได้ เฮ้ยมาถึงนี่แล้วครับ เนี่ย camper ครับ <laughs> หมดยางหมดยางทางนู้นครับ จัดไปฟ้าเหรอ ล่วงล่วงล่วง โอเค จัดไปครับเยอะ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 จัดไปเยอะเยอะ กระจายทุกตัวนะมีมีเหมือนจะมี โดนตาทิพย์ไอ้โดน Seeker ใช้อยู่ตลอด อ๋อตัวนี้ตัวนี้เจาะโล่ไปครับ โอเค มา กรวบครับเซตไม่ใช่เราอีกแล้วเหรอ คือใจคอเพื่อนจะไม่แบ่งปันกันอะไรให้กันเรายิงกันบ้างเลยเหรอ เกลี้ยงเลยนะ โอ้โห คือ camper น่าเบื่อจริงๆ <laughs> ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเอ้ย โอเค ตัวที่แปดร้อยเมตรขึ้นไปอันนี้ครับผม พันหนึ่งร้อยครับเจาะกรอบไปเลยครับผมเพิ่มพลังก่อนยิงด้วยนะนี่ จะโดนไหม ได้ดิ ว้าวโอ้โห หนามาแล้วเราแล้วเราก็ได้โล่เจ็ดหมื่นห้าด้วยครับผม สุดๆไปเลย อ้าวอ้าวแล้วจะมาเบียดทำไมที่ตั้งเยอะตั้งแยะวะเฮ้ย โอ้โห นะเราก็ได้สะสมมาเรื่อยๆมาโล่อะ โอเคครับ เนี่ยเนี่ยคือโคตรแคมมาเอาเหอะ สู้เข้าไปครับเศษไปหนึ่งจ้าเศษไปหนึ่งจ้า นี่คือ <laughs> เป็นแคมที่โคตรนัวเนียเลยไป โอ้โอ้โอ้ มาพอดีดิ โอ้โห เฮ้ยแพ้เหรอ อ่าคือโคตร camper กับโคตร brawler เจอกันนะ จัดไปครับ เนี่ยมันก็ไม่ใช่เล่นๆเป้าวะ โอ้ เดี๋ยวเราไปที่อื่นก็ได้ปะ น่ารำคาญนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ โอเคครับไปเลย วาบวาบครับ โอ้โห ก็ขนาดใหญ่ไงแล้วตั้งสี่อันน่ะ มันจะไปรอดไหมเนี่ยรอดปะนี่อ่ะไปเลยครับไปเลยครับ โอเค สวบ อือหืออย่างนี้ถ้าเกิดเราแบบ ล็อกขานะเฮ้ยเจ็บนะ เอาจริงๆนะเนี่ยเออแล้วมันก็แหมสัมพันธ์กับ skill ของ Crisis ด้วยแหละ วาบลงมา อือหือ ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ จัดไปเพื่อน โค้งไปหาครับ โอ้โหเอ้ยหุ่นเออหุ่นเร็วๆมันก็จะแบบ ยิงไม่ค่อยเข้านะเอาจริงๆนะเจาะโล่ไปก่อนครับ ตามตามครับ เขาบอกว่าเจ็บปวดครับผม ว้าวอ่าโน่นโน่นโน่นเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยหายตัวครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะรอก่อนนะนี่ครับมาแล้วมาแล้ว จัดไปครับ โอ้โหเสร็จก่อนเลย ยังไม่ทันโดนถึงเลย เออว่ะ เฮ้ยมันก็คือด่านนี้มันโคตรแคมป์ด้วยแหละเอาจริง มันก็เลยแบบเออทำงานดีนะ เสร็จจ้าเสร็จ <laughs> เฮ้ย โคตร camper อะ เดี๋ยวดูลูกฮือฮือฮาฮือฮากันไปอ่ะ โอ้โห ไททันไม่ออกเลยเนี่ย แหมว่าจะสอยไททันซะหน่อย เพราะว่ายิงไกลๆแล้วมันลด ต้านทานด้วยนะแต่ว่ามันก็ต้องแปดร้อยเมตรขึ้นไปอะเนาะ สวบครับ อือหือเฮ้ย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 มาถึงนี่แล้ว เอ๊ไม่ใช่ปัญหานะ assist ครับ จัดไปครับลองดู แหม่ไม่เข้าเลย <laughs> ติดกำแพงหมดเลย ว้าว อ้าวทำไมมันยึกยึกอยู่เนี่ย เอ๊ะทำไมทำไมศัตรูถึง ไม่หายตัวเหรอ จัดไปครับมาอ้าวหมดก่อน แหม เลือดหมดก่อน เฮ้ย อย่างนี้ Camper มันก็เป็นด่านของไอเป็นอัปเดตของ Camper เลยเหรออาทิตย์หน้าเนี้ย ใช่ป่ะ อ้าว สวยแล้วครับ โอ้โห จะบุ๊บจะบุ๊บจะบุ๊บมา มา อู้หายตัวอีกครับ มี Phase Shift จ้า โอ้ว้าวว้าวว้าว เราลองเปิดด้วยเอเรบัสดูบ้างครับผม skill ยิง skill นำแล้วก็ยิงจรวดตามอ่า หวังว่า <laughs> จะรอดนะ แล้ว skill เอเรบัสมันแค่แปดร้อยเมตรด้วยนะ คือการแบบเฮ้ยยิง skill นำไปก่อนล็อก อี เอ็ม พี แล้วกระสุนก็เข้ามาโดนตามมาติดๆมัน perfect จริงๆ skill นำครับ กระสุนตามครับแบบนี้เลย ใช่ไหมอ่ะ อ่าเอ้ยก็ก็ได้มั้ง อุ้ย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 ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นโอเคครับไกลๆนี่แหละ อ่าหายตัวอีกแล้ว อืมงานนี้ก็ได้นี่ก็ได้มามามา ก็คือเอาจริงนะ skill เอเรบัสนี่เป็น skill ที่โง่มาก กระสุนแบบยิงติดโน่นติดนี่มัน <laughs> โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ บางทีบินยิงติดตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> skill นำครับ กระสุนตามครับ นี่ล็อกแล้วเรียบร้อยครับผมยืนนิ่งๆให้พี่เข้าเป้าเต็มๆเรียบร้อยโอ้โห ชีวิต คืออีกกระปิดหนึ่งอ่ะอีกกระปิดเดียวอ่ะ เราก็สามารถแบบคิวได้แล้วอ่ะ แต่ต้องเป็นของเราดิ เออโดนไหม เฮ้ยเออคิวไปคิวไปไหนวะไหนวะไอตัวไหนใส่น้ำแข็งเราวะเนี่ย หือ จัดมาครับผม ว้าวว้าวว้าวลอยไปครับเรียบร้อยครับ เฮ้ย ไอ้นู่นเหรอไอ้นู่นเหรอ โดนไปมั่งนี่ครับโดนไปมั่งนี่ครับ โอลิสครับไม่ใช่เจาะโล่ไปครับ ล็อกไว้ครับ โอเคแล้วเราก็ กรวบตามลงไป อือหือมันก็ใช้ได้นะ <laughs> อโดอโดไปครับผม skill ครับ skill นำกระสุนตามครับ เสร็จนะเสร็จป่ะล่วงไปอีกตัวหนึ่งอ่า perfect แผนที่สุดโห โหเต็มบ้านเลย โอเค skill ครับ ศูนย์ครับ จรวดตามไป ล็อกไหม ไม่ได้ว่ะ อืมติดเนินอะไรเนี่ย โอเค จัดไปครับผม โอ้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  ล็อกจึกจึกจึกครับ ล็อกไว้หรือเปล่าเนี่ย โอเค อ่าอ่าก็โดนนะก็โดนนะแต่ก็เยอะไปที่บ้านก็เยอะไป โอ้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 เฮ้ยโอ้โห Last Stand เต็มเต็มหลอดเลยอะ จัดมาครับผม Last Stand ติดแล้วครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยานแม่ลงไปก่อน ลอยไป ลอยไป กลวบครับ โอ้คิวเลยคิวเลย โอเค ตัวนี้ครับ skill นำครับ กระสุนตามครับ ล็อกได้ครับผม น่ะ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  เข้าดีเข้าดีเข้าดี มา มาเด้มาเด้ นำไปครับ ว้า โอ้โอ้เข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้วมันเข้ามาใกล้แล้ว สวยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันโดดเว้ยเฮ้ย ตัวอะไรเออ <laughs> งงเลยคำนวณผลไม่ถูกเลย เน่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 มา จัดไปครับผม กรวบครับ โอ้โห ก็ก็แรงนะก็แรงนะ อะไรอะไรแพ้อะไร ล็อกไว้เลยครับ โว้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  หมดยางเอาหมดแล้วก็โดนไปดิ นี่ไงนี่ไงโอ้โหติ่งเดียว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ล็อกไว้ก่อนครับ อี เอ็ม พี ไปกัดก่อนมีไหมมีไหมจัดไปครับ ก็เสร็จพี่โอ้ย สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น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  จัดไปครับผม กลัวไหมครับกลัวไหมครับ แต่ว่ามันก็เป็นกับการเล่นที่แบบค่อนข้างน่าเบื่อนะเอาจริง camper แบบนี้ผมว่ามัน มันไม่มัน <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โหเราเราเราเริ่มมีความมันตามมาแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยผมว่านะมันเป็น อาวุธที่แบบเล่นน่าเบื่อเอาจริงผมว่ามันน่าเบื่อกว่าเฮอริเคนอีกอะ คือไอเฮอริเคนครับผมติดกับหุ่นเล็กใช่ไหมหุ่นที่เป็นหุ่นกลางอะไรเงี้ยมีความเร็วสามารถอ่ะบุกเข้าบุกออกได้แต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยเราติดหุ่น ไอ้ถ้าเกิดเราติดไอ้ดูนเนี่ยครับผมมันเป็นอาวุธขนาดหนักไงมันต้องติดกับหุ่นใหญ่อาจจะมีไม่ได้มีความเร็วมาก มันน่าเบื่อเออหรืออาจจะลดเวลา reload ให้ลงมาให้หรืออาจสักแปดวินาทีเท่ากับเฮอริเคนเนี่ยผมผมว่ามันก็น่าจะดูน่าเล่นมากขึ้นนะ แล้วก็ damage คือเอาจริงผมก็ตอนแรกไม่คิดว่าแบบมันจะแบบเบานะเนี่ย damage เฮอริเคนสามพันแปดครับผม แล้วพอมาเป็นขนาดใหญ่เฮ้ยมันสี่พันสามเองอะมันต่างกับเฮอริเคน นิดเดียวอะเงี้ยใช้เฮอริเคนดีกว่าป่ะที่มีอยู่อย่างเงี้ย อืมเพราะปืนขนาดใหญ่มันแรงไม่สมขนาดใหญ่เลยอ่ะก็ต้องรอดู test ต่อไปครับผมว่าเขาจะปรับความแรงการปรับ reload ขึ้นมา ให้เท่ากับเจ้าเฮอริเคนหรือเปล่านะ ความแรงก็ต้องให้มันเหนือกว่านี้หน่อยสักอ่ะสักห้าพันหรือว่าอะไรอย่างงี้ไป ผมว่าน่าจะกำลังโอเคกว่า มันใกล้เกิน โอเคครับผมยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่า เจ้าดูเนี่ยเพื่อนๆชอบมาหรือเปล่าเราก็อยากให้ปรับปรุงอะไรครับผมความแรงหรือว่าเวลาโหลดก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย